ถ้าเขาติดเมื่อ 17 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ถึง 1 ปีเขาออกแล้ว เขาจะเป็นฮีโร่อย่างน้อยที่สุดในบรรดาพรรคพวกเขา อานิสงส์ตรงนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มพูนบารมีมากกว่าเก่าอีกมหาศาลแต่เพราะความเห็นแก่ตัวของเขาโอหังมมังกาของเขามันก็เลยทำให้เขาต้องลี้ภัยไป 17 ปี ทักษิณเนี่ยเขามีโอกาส ตั้งแต่แรกสุด ในเรื่องคดีเรื่องโอนที่ดินให้ภรรยาโดยเซ็น ให้กับเซ็นบัตรประชาชนให้ภรรยาไปโอนซึ่งผิดกฎหมายปปช.มาตรา 100 ซึ่งศาลจำคุก 1 ปี วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับ ถ้าเขาคิดเป็นเหมือนวันนี้ถ้าเขากลับมาเนี่ยนะ วันนี้เขาก็ไม่มีอย่างนี้หรอกเพราะอะไรท่านผู้ชม เพราะวันนั้นพรรคเพื่อไทยหรือภายใต้แบรนด์เนมว่าพรรคพลังประชาชน นะฮะหลังจากที่พรรคไทยรักไทยถูกยุบไปแล้วนะฮะ มีเสียงหรือว่าเขาเป็นรัฐบาลคือพวกเสื้อแดงทั้งหลายและพรรคพวกเขาที่เป็นรัฐบาลอยู่เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย เป็น รัฐบาล การที่เขาติดคุก1 ปีเหมือนไม่ได้ติด อีกประการหนึ่งท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมต้องรู้ว่าหลักการ ของกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมนั้นมีมานานแล้ว ว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการพระราชทานอภัยโทษออกมาปั๊บเนี่ย ผู้ใดก็ตามที่ต้องโทษจำคุก ไม่เกิน1 ปี หลักการกรมราชทัณฑ์จะปล่อยทันที ปล่อยทันทีแล้วฮะ เหมือนกับคนที่จำคุกมาแล้วอาจจะโดนจำคุกมาตั้ง 30-40 ปี เหลือปีสุดท้ายเขาก็ปล่อย เป็นหลักการ เพราะฉะนั้นแล้วจำคุก1 ปีเนี่ย ไม่ได้เหมือนกับถูกจำคุกจริงๆนะฮะและยิ่งมีกฎหมายใหม่ออกมาที่เอื้อประโยชน์กับผู้ต้องขัง ที่มีโทษน้อยที่สามารถที่จะใส่กำไล EM แล้วกลับไปอยู่บ้านได้ ช่วงนั้นถ้าทักษิณเขายอม ถ้าเขาเข้าคุกจริงตอนนั้น กระแสที่ดันเขาเป็นฮีโร่มันสูงมาก เขาเนี่ยจะได้รับความชื่นชมนิยมชมชอบ ว่าเขาเป็นคนที่ไม่หนีคดี เขาพร้อมจะรับ แต่จากการที่เขาโอหังมมังกาตลอดเวลาในการพูดจา เพราะเขาเคยชินกับการที่เขาทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมาย ถ้าผิดกฎหมายเขาก็จะแก้กฎหมาย ให้เขาทำทุกอย่างนั้นถูกต่อไป ซึ่งท่านผู้ชมลองย้อนหลังกลับไป เมื่อ 17-18 ปีที่แล้วท่านผู้ชมคิดตามผมมา ถ้าเขายอมเข้าคุกตอนนั้นโดยละเว้นความโอหังมมังกายโสโอหังของเขา และคนอย่างเขาเนี่ย รัฐบาลเป็นของเขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ต้องเป็นของเขา เขาติดคุกก็เหมือนกับเขาย้ายที่นอนที่นอนสบาย เขาก็สามารถที่จะไปนอนโรงพยาบาลได้ อยู่อย่างสุขสบายกันละกัน การเยี่ยมอาหารการกิน ก็ย่อมแตกต่างกว่าผู้ต้องขังทุกๆคน คือพูดง่ายๆว่าสถานภาพเนี่ย ต้องดีกว่าผู้ต้องขังทุกคน เพียงแต่เสียศักดิ์ศรีในการที่เขาจะต้องอยู่ในพื้นที่รั้วรอบที่ไม่สามารถเดินออกไปได้ จะมองเห็นท้องฟ้าก็เฉพาะกลางวันก็เงยหน้าท้องฝั่งท้องฟ้า คนติดคุกเนี่ยไม่มีวันที่ได้เห็นพระจันทร์ท่านผู้ชมเข้าใจยัง เพราะเขาต้องเข้าไปในเรือนจำในห้องขังเนี่ยประมาณบ่าย 3 โมงเย็น ซึ่งกรณีทักษิณเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นอาจจะ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งค่อยเอาเข้าไปก็ได้ แต่โดยทั่วๆไปแล้วคนติดคุกเนี่ยจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เพราะว่าตอนกลางคืน ย่างกรายเข้ามาพระจันทร์ออกมาเนี่ย ต้องอยู่ในห้องละ ท่านผู้ชมครับถ้าเขาติดเมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ถึง1 ปีเขาออกแล้ว ท่านผู้ชมรู้ว่าถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาจะเป็นฮีโร่อย่างน้อยที่สุดในบรรดาพรรคพวกเขา และยังมีคนที่เป็นกลางๆก็จะบอกทักษิณเป็นคนใช้ได้นะ ยอมว่ากฎหมายว่าไงก็ยอมงั้น นะฮะ และท่านผู้ชมลองนึกดูนะฮะ อานิสงส์ตรงนั้นเนี่ย มันจะเพิ่มพูน นะฮะ เป็นบารมี ให้เขาซึ่งเขาความเป็นเคยเป็นนายกมาแล้วสองนะฮะเขาก็ต้องมี สองสมัยเนี่ยเขาต้องมีบารมีมากกว่าเก่าอีกมหาศาล เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพรรคการเมืองของเขาไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามแต่ถ้านำโดยทักษิณชินวัตรแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นพรรคการเมือง ที่ผูกขาดทางการเมืองตลอดไปแต่เพราะความเห็นแก่ตัวของเขา โอหังมมังกาของเขา นะฮะมันก็เลยทำให้เขาต้องลี้ภัยไป17 ปี